ครับบรรยากาศหาป่าค่ำๆแล้วพี่น้องมาเนี่ย บ่ายสามกว่าแล้ว
ไปสามมัน
สามครึ่ง โทรบอกแล้ว โทรบอกแล้ว หาโมงห้องเข้าบ้านท่านล่ะ เขาจะกันสี่โมงเข้าบ้านก็ได้ สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งไป เพราะมันได้ตั้งหลักกันหน่อยนะ อ่า วืบวืบขึ้นมาเลยพี่น้องวืบ อ้าวเจอแต่ไม้มาเนี่ย <laughs> หนึ่งศพหนึ่งศพ
สิบโมงครึ่งก็ได้
เออ เออสิบโมง บอกแล้วหอมหวนโทรบอกให้แล้ว
นั่นแหละ จะได้บ่ได้ฮอดคนกับมีห้างอยู่
ก่อนนาทีหนึ่งเด้อ บรรยากาศม่วนๆพี่น้องครับปูครับป่า
เรียนมาบ่เสียยันบ่
โทรบ่ติดเจ้าคนยาก ยากลูก